สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งครับผมจาก SCB รุ่งเรืองนะครับผม ก็วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับซึ่งเป็นสินค้าที่มีความต้องการของลูกค้าจำนวนไม่น้อยนะฮะตัวนี้เป็นตัวเอาเปิดจากนี่กันนะผมจังหวัดตากนะครับผมไปมาแล้วคราวนี้ลูกค้าถามหานะครับว่าผมอยากจะได้นะครับยกร่องเอาไว้สำหรับ เปิดร่องสำหรับปลูกผักนะครับได้ไหมใส่กับรถยี่สิบเอ็ดแรงไม่เกินยี่สิบสี่แรงได้ครับผมจัดให้นะครับอันนี้ใบผานเบอร์สิบหกนะครับตัวนี้นะครับสำหรับรถเล็กจริงๆเลยเรียกว่าไม่ต้องการให้รถขนาดสี่สิบแรงหรือห้าสิบแรงวิ่งแล้วไปทับร่องใช้ขนาดรถแถวบ้านก็เรียกอีมุ่นนะฮะ เล็กๆนะครับวิ่งสบายๆครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสกาวขาสปริงนะครับเพราะว่าลูกค้าทางปางงูนะครับก็ได้อุดหนุนสินค้าไปนะครับแต่ท่านใช้มีแล้วแบบห้าซี่เจ็ดซี่เก้าซี่นะครับเอาไว้ลากวัชพืชดึงหญ้านะครับแล้วก็เรียกว่าติดกับริปเปอร์เปิดร่องดินของสวนข้าวโพดแล้วก็เก็บหญ้าไปพร้อมโอ้โหอันนี้เรียกว่าได้มาปุ๊บเรียกว่า ไร่สะอาดอ่ะนะฮะพูดง่ายๆเลยนะครับผมตัวนี้ก็ จะเป็นผานซอย ผานซอยตัวนี้จะเป็นแบบสามใบ สามใบก็คือจริงๆแล้วสองพวงก็หกหกใบนะครับผมตัวนี้จะอยู่ในราคาที่โครงพร้อมใบผานนะครับ อ่าไม่ได้เกี่ยวกับถังปุ๋ยอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับแต่ถ้าเกิดจะเป็นสี่ใบอย่างนี้ก็คือสองพวงแปดใบนี่จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะฮะส่วนถังปุ๋ยนะครับเราจะขายเป็นของแบบมอเตอร์กับล้อจักรก็จะขายชุดละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับอันนี้เป็นความต้องการลูกค้ายังไงเลือกได้แบบถังเดียวถังคู่ผมมีหมดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าผานหัวหมู อันนี้เปิดช่องเลยเปิดช่องเลยทำร่องน้ำเลยนะครับหลายๆคนนะครับก็มีคนเอาไปซ่อมอ้อยแต่ผมจะมีอีกสไตล์หนึ่งเรียกว่าต้องการซ่อมอ้อยโดยการอ้อยเนี่ยมันจะขาดช่วงในการปลูกเราจิกลงไปแล้วก็ลูดเลยนะครับเปิดร่องลึกนะครับแล้วก็เอาอ้อยใส่เข้าไปแล้วกบดินบางๆอันนี้เป็นการซ่อมแล้วผมก็ทำส่งลูกค้านะครับทางพิษณุโลกนะครับทางสุโขทัยแล้วก็ท่านสนใจมาผมจะมีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยว่า ซ่อมแล้วดีอย่างไรแล้วก็ลูกค้าถูกใจยังไงนะครับผม แล้วก็ยังไงก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นขุดมัน ขุดมันเรียกว่าแบบ ช้อนใต้ดินปุ๊บยกกอหลุดออกกับหลังไปเลยนะฮะตัวนี้วิ่งกันแบบสบายๆรถตั้งแต่อาสามเจ็ดถึงห้าสิบแรงนะครับวิ่งสบายๆเพราะว่าถ้าท่านต้องการใหญ่กว่านี้ก็แจ้งเรานะเพราะว่าความต่างอยู่ที่รูสลักนะครับอันนี้หกหุ่นเจ็ดหุ่นถ้าเกิดเป็นรถใหญ่ตั้งแต่หกสิบแรงขึ้นไปก็จะเป็นรูขนาดนิ้วกับนิ้วหุ่นนะฮะอันนี้ก็ว่าคุยกันแบบว่าสบายๆชิวๆนะมีถังคู่นะครับมีทั้งแบบมอเตอร์แล้วก็ล้อจักรนะครับมอเตอร์ล้อจักรแล้วก็พวงผานตั้งหากถ้าอยากจะได้แบบพวงผานตั้งหากเราก็จัดให้นะครับส่วนนี้ยกล่องเมตรห้าสิบนะครับสนใจก็มาได้เลยสินค้าทุกตัวทาง SCB รุ่งเรืองนะครับเราไม่ได้มีแต่สินค้าที่ผลิตแล้วจำหน่ายหน้าร้านหน้าโรงงานอย่างเดียวเรามีตัวแทนจำหน่ายด้วยแล้วที่สำคัญที่สุดงานซ่อมบำรุงงานที่ว่าอยากจะได้สินค้าที่ท่านออกแบบเองเราก็จัดให้นะ ครับผมแล้วก็ทางพื้นที่ทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับก็ยังมีที่เป็น แอล ซี เอส นะครับ บริษัทโรงงานลิ่มเชียงเสงนะครับท่านเป็นโรงงานยักษ์ใหญ่เลยโรงงานแม่เลยก็ว่าได้นะครับเป็นทางเฮียพี่ชายของทาง SCB รุ่งเรืองครับท่านมีทั้ง ผานทวนมีทั้งผานบุกมีทั้ง เครื่องตัดหญ้าตัดตอซังมีทั้งเครื่องเจาะขุดหลุมและมีสินค้าอีกมากมายนะครับถ้าท่านสนใจก็ติดตามทาง แอล ซี เอส ได้เลย ส่วนอีสานทางอีสานตอนใต้นะครับก็จะเป็นบุรีรัมย์นะครับอีสานใต้ก็จะเป็นของ ซี บี ไอ นะครับผู้บริหารท่านก็คือคุณบัณฑิตบำรุงไทยนะครับทางนู้นก็มีครบวงจรเหมือนกันนะครับคือลูกค้าสายไหนก็ตามถ้าติดต่อมาทาง YouTube ผมผมก็สามารถที่จะนะครับไม่อยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีเครือข่ายทั่วประเทศอยู่แล้วผมก็สามารถที่จะติดต่อและส่งข้อมูลให้กับทางร้าน ทางโรงงานใหญ่ๆเพื่อติดต่อคุยเจรจากับท่านได้นะครับผมยินดีรับใช้ในทุกๆระดับต้องการอย่างไรต้องการแบบไหนต้องการราคาไหนแจ้งเลยครับผม ครับวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งและ SCB รุ่งเรืองก็กราบลาไปที่นี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อืมนี่เลย